ปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา
สัพพีติ
โย วิวั
จันตุสัพ
พะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวะ ภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วะ ทันติอายุวันโน สุขัง บาลังอัคคโตเวปสันนานังอาคังธัมมังวิชานตัง อาเคพุทเทปสันนานัง ทักขิเน อนุตตเร อาเคธัมเมปสันนานังเวลาภูปัสเมสุเข อาเคสังเคปสันนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อาคัสสมิงนานังนรตังอาคังบุญญังปวัตติ อาคังอายุจวันโนจ ยาโสกิติสุขังพลัง อาคัสสดาจเมธาวีอาคาธรรมะสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวะ อาคาปโตปโมดติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภวันตุเต